สวัสดีครับKartZiC TV ครับ
เราจะไปที่
วันนี้จะไปไหนครับ
ป่าไดโนเสาร์ครับ
ก่อนไดโนเสาร์อ้าว เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อน
Okay.
นี่ละเดี๋ยวเราจะเดินไป
อุ้ยแม่พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก
ซื้อน้ำเพิ่มพลังนะครับ เตรียมเดิน นี่คืออะไร
ตัวใหญ่มาก
มาแล้วครับ รอพ่อหน่อยสิ
ปูยักษ์ปูยักษ์
ไหนปูยักษ์ครับ โอ้โห สูงจังเลย รอหน่อยครับ รอหน่อย อ่ะถึงไหนแล้วครับตอนนี้
รอจุลติดตา
ครับไป
โรงแรมเราอยู่ไหนแหละ
โรงแรมอยู่นู่น
ว้าว
อ๋อแสดงว่ามันวนกันอยู่แค่นี้ไหม อืม โอเคไป
มีไดโนเสาร์
ไหนปูไหนปู
เรารู้ไปแล้ว
โอ้
ตัวเล็กนิดเดียว
ไหนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดำๆอ่ะ นึกว่ามันยังบ่โต นึกว่าคนละชนิดวะ โอ้ใหญ่มากตัวใหญ่แบบ
อะไรครับ เจออะไรครับ ไหนปู โอ้ เออแต่มันเป็นตัวเล็กๆเนาะ
ตัวเล็ก
นี่ นี่ครับ อู้ปวดปูตาย นี่แม่งตะลุ่นนี่เนาะ
ออกไปแล้วตัวนั้น
เอามาถึงไหนแล้วครับตอนนี้ โอ้บรรยากาศดีจัง โอ้ รังผึ้งครับรังผึ้ง รังผึ้ง โอเค บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศโดยรอบป่า
น้ำขึ้นกลางคืนตอนกลางวันน้ำลง
Okay.
ไม่เห็นปูตัวโตๆ ป่าโกงกาง ไปเลยซูเปอร์โซนิกไป ไปเลยซูเปอร์โซนิก โอ้ วิ่งตามเด็กไม่ทันแล้ว
พักบ้านก่อนพักบ้านก่อน เข้าบ้านพักก่อนเข้าบ้านพักก่อน
บรรยากาศดีนะครับร่มรื่นดี
เตรียมพาน้องเข้าไปพัก ในศาลานั่นก่อน
โอ้มีศาลาให้ด้วยนะครับ โครงการป่าในเมืองจังหวัดระยอง จุดที่1ป่าชายเลน พระเจดีย์กลางน้ำ โอ้ มีบ้านพักให้ด้วย ไปติ๊กก็ไป
เอาไปกิน
โอ้ดีเลยนะครับ
โอเค ได้รองเท้าใครอ่ะ
เอาใครล่ะ
หนูจำไม้
งานพัก
ไม้กายสิทธิ์ที่เลโอทิ้งไว้
ตอนนี้เราพัก
พักผ่อนนะครับพักผ่อน
Okay.
นาที ครับ แต่ทำไมก็ไม่เห็นดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อเลย ไม่ใช่ไดโนเสาร์ ไม่เห็นตื้อดื้อดื้อเลย ก็พ่อตอมโดนฟาดแล้ว
นี่ไง นี่ไงมันสู้กันอยู่สามตัวสามตัว
โอ้
เดินต่อครับ ก็เดินชม บรรยากาศป่าชายเลนไปเรื่อยๆครับ
Okay.
ต้นไม้นี้มากกว่าหนึ่งชนิดและฉันไม่รู้จักสักชนิด
ก็6 โมงเย็นเขาก็จะปิดเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีไฟมันจะมืดไปหมดครับ น้ำก็ อู้ปูวิ่งปูวิ่ง ปูวิ่งอย่างเยอะ
โอ้ย
โอ้ย
กองทัพปูกองทัพปูได้เริ่มบุกศึก
เห็นไหมน้ำมันไหลลงไปเพราะว่ามันตอนเช้าถ้าตอนคืนน้ำก็ไหลขึ้นมา
น้ำขึ้นน้ำลง
โอ้ยปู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 
ปูเยอะมาก
ไปซุปเปอร์เทอร์
ไปต่อ
ปูตัวเล็กๆ ต้นโกงกางนะแบบนี้น่าจะเป็นต้นโกงกางหรือเปล่า ปลาตีนปลาตีน
ฝ่าเท้า พูดแบบสุภาพ
<laughs> ไปพักก่อนนะ
Okay.
สวยนะ เอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ใส่พริก
ตอนนี้เดี๋ยวเรารออะไรครับ
รอขึ้นเรือ
รอขึ้นเรือนะครับ ได้ขี่ไหมนะตู อ้าว ของเรือหาย
ตรงนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยเหรอ ไม่มี
เดี๋ยวเราจะรอขึ้นเรือรอบเกาะนะครับแต่ว่าตอนนี้เจ้าของเรือไม่รู้ไปไหนนะครับ
เจ้าของเรือใช่ไหม
น้ำลงนะครับขี่เรือไม่ได้นะครับ กลับสิครับ เรือเดี๋ยวเรือจะจมเรือจมโคลนนะครับ ปลูกต้นโกงกางเพิ่มนะครับ เดินกลับแล้วครับ หมดเลยว่าจะขี่เรือกัน น้ำลงนะครับนี่น้ำลงต้องเป็นช่วงบ่ายๆนะครับถึงจะขี่ได้
โอ้ยอยากขึ้นตรงนี้จัง
โครงการป่าในเมืองโอ้ดีดีดี ดีนะครับ
แม่เห็นฝั่ง
เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มีนกด้วยเนี่ย
อยากขึ้นจัง
นกนำเสนอนกกินเปรี้ยว นกกินเปรี้ยวแสดงว่ากิน แต่พวก ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว นกกินมะนาว กินมะขาม โอ้ใกล้จะถึง ที่จอดรถของเราแล้วครับ แล้วก็ได้ข้าม
ข้ามสะพาน
มันเหมือนกันเดี๋ยว
ก่อน
แล้วก็ได้ขึ้นสะพานเหมือนเดิม
มันจะหักไว้เหรอ
ซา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  จริงมาให้เร็ว แหมมาให้เร็วแหม เร็วสแหมไปให้เอาใส่หมวก เร็วๆ หันหน้ามา กระโดดขึ้นกระโดดกระโดดแรงๆ โอ้ย มาเลย เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับ ก็ดีนะครับเป็นป่าในเมืองนะครับของจังหวัดระยองนะครับเป็นป่าชายเลนนะครับ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นะครับ ปูพวก ที่เห็นก็มีปลาตีนมีนกนะครับ แล้วก็เป็นต้นไม้นะครับป่าโกงกางมีการปลูกเพิ่มนะครับ ก็ดีครับให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวเดินออกกำลังกาย
Okay.
แต่ว่าต้องวันที่แดดร่มลมตกนะครับเพราะว่า ถ้าแดดร้อนจัดๆนี่ก็คือร้อนร้อนเลยนะครับ เดี๋ยวก็กลับกันแล้ว อ่ะทิกเกอร์ ครับ ไปซะแล้ว โอเคครับผม แล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ